วันนี้น้องใจดีและน้องคุณธรรม จะพาพี่ๆมาฟังหลักการดีๆ ในการทำงานจากผู้บริหารของเรากันค่ะ
การทำงานตามหลักจริยธรรมและจรรยาบรรณที่ดีจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
ความจริงแล้วเราไม่สามารถที่จะกำหนดทุกพฤติกรรม ทุกเหตุการณ์ และทุกสถานการณ์ได้ แต่เราสามารถที่จะปฏิบัติตามหลักจริยธรรม และจรรยาบรรณที่ดีในการทำงานได้ ภายใต้การร่วมกันทำความดี องค์กรของเราจึงมีแนวทางการปฏิบัติตามหลักจริยธรรมและจรรยาบรรณที่ดี ถ้าหากผู้ปฏิบัติงานขององค์การเภสัชกรรมเนี่ยประสบปัญหาในด้านการตัดสินใจ หรือปฏิบัติงานที่ไม่ได้กำหนดไว้ในจรรยาบรรณในการดำเนินงานขององค์กร เราก็สามารถที่จะตั้งคำถาม เพื่อที่จะประเมินการกระทำนั้นด้วยตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น การกระทำนั้นขัดต่อกฎหมายหรือไม่ การกระทำนั้นขัดต่อค่านิยมหรือวัฒนธรรมหรือไม่ การกระทำนั้นส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ขององค์การเภสัชกรรมหรือไม่ หากการกระทำเหล่านั้นขัดต่อกฎหมาย ค่านิยม วัฒนธรรม และส่งผลกระทบต่อผลเสียขององค์การเภสัชกรรม ก็ขอให้ยกเลิกหรือยุติการกระทำนั้นทันที เพราะว่าเข้าข่ายการกระทำที่ผิดตามหลักจริยธรรมและจรรยาบรรณที่ดี องค์การเภสัชกรรม ตระหนักดีว่าจริยธรรมและจรรยาบรรณเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่งต่อองค์การเภสัชกรรม เนื่องจากช่วยเสริมสร้างการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพสูง และเป็นองค์กรที่มีความโปร่งใส ปราศจากการทุจริต และดำเนินการเพื่อสังคมไทยได้อย่างต่อเนื่องยาวนานค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะการปฏิบัติตามหลักจริยธรรมและจรรยาบรรณที่ถูกต้อง จะเป็นแนวทางในการทำงานที่ดี เพื่อองค์การเภสัชกรรมของพวกเรานะครับ